ว่างๆครับไม่รู้ทำอะไรก็เลย เที่ยงเที่ยงด้วยก็เอามะละกอมาขูดแล้วก็ ว่าจะตำซั่วกินนะครับอยากกินอาหารอีสานบ้าง ลองไปดูกันนะครับว่าทำยังไงทำ แบบไหน ขูดมะละกอนะครับขูดมะละกอแล้วแต่ชอบ มะละกอมากมะละกอน้อยขนมจีนมากขนมจีนน้อยนะครับก็ลองลองดูกัน อันนี้ผมทำง่ายๆครับพอดีของมันมีอยู่นิดเดียวมีไม่เยอะก็เลย คว้าอะไรแต่ในตู้เย็นได้ก็เลยผมก็เอามาทำทำแบบนั้นแหละครับ ลองไปทำกันดู ลองไปชมดูนะครับ ดูไปตามภาพเลย อันที่จริงก็ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้เก่งอาหารพวกนี้ครับแต่ก็พอทำกินได้บ้างนะครับ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แหละผมกินได้แหละ <laughs> ตำกระเทียมนะครับ ตำกระเทียมสักหน่อย ตำกระเทียมเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็ โขลกพริกขี้หนูครับทำเหมือนทำส้มตำทั่วไปนะครับไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าเราชอบรสชาติไหนเปรี้ยวนำเค็มนำหวานนำอะไรก็อันนี้แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับ ไม่ว่ากัน ใส่พริกขี้หนูผมชอบเผ็ดมากผมก็ใส่เอาใส่เอาแหละ ชอบเผ็ดน้อยเม็ดสองเม็ดอันนี้แล้วแต่ อันนี้ทำกินเองอยากกินเผ็ดๆมั่งก็ เที่ยงเที่ยง เอาพอให้เหงื่อออกก็พอ ผมก็ทำเรื่อยเปื่อยนะครับทำกินนึกอยากกินอะไรผมก็ทำทำแบบนั้นแหละ อาหารบ้านๆนะครับไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสอะไรมากมายก็ทำทำแล้วก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ ชมกันแค่นั้นเอง ทำกินเองครับไม่ได้เป็นร้านอาหารจะบอกว่าอร่อยก็ ไม่รู้เหมือนกันพูดไม่ถูกไม่รู้ก็วัดค่ากันตรงไหน ผมก็ตามรสชาติของผมแหล้วครับ นี่ก็ซอยมะเขือเปราะมั่งอะไรมั่งใส่มั่วๆไปแบบนั้นแหละเขือเทศมั่ง มีอะไรก็ตำๆใส่ไปครับใส่ไก่ยอด้วย มีไก่ยอไม่มีหมูยอ หมูยอกับไก่ยอคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าไก่ยอมันสองขาหมูยอมันสี่ขา <laughs> ต่างกันแค่นั้นแหละ รสชาติใกล้เคียงกัน เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า ถ้าได้น้ำปลาร้าสดๆก็จะดีกว่าปลาร้าขวดนะครับ มันจะหอมคนละอย่าง คลุกๆเคล้าเข้าไป เส้นใส่ก็ จบแล้วครับ บีบมะนาวมะขามเปียก ผงชูรส ชอบนัวเยอะก็ใส่เยอะนัวน้อยก็ใส่น้อยอันนี้แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นส้มตำจะใส่กันเยอะๆนะครับยิ่งทางอีสานก็จะใส่กันเยอะผมก็เลยใส่ตามเขามั่ง ใส่ต้มมะขามเปียกหน่อยนึง อันนี้ตำพริกสดนะครับไม่ได้ตำพริกแห้งถ้าให้ดีก็จะมีมะกรูดมะกอกใส่มั่งก็จะดี แต่ทีนี้ทางนี้หายากทางใต้นี่ไม่ค่อยจะมีหาหาไม่ค่อยได้หรอก รอน้ำลายสอไปเลยเหมือนกันแหละ นานๆกินผมไม่ค่อยได้ทำกินบ่อยครับอาหาร แบบนี้ นานๆจะกินทีนึง เนี่ยครับก็คลุกๆเคล้าๆทั่วไปเหมือนก็ตำตำตำส้มตำทั่วไปแหละครับก็ เหมือนเหมือนกันเพียงว่าเพิ่มเส้นขนมจีนเข้าไปหน่อยนึงอะไรนึงแบบนั้นแหละก็ ใช้ได้ครับ รสชาตินี่ แล้วแต่เลย จะเค็มจะหวานอะไรก็แล้วแต่ชอบอันนี้ตามชอบเลยนะครับ ลิ้นใครลิ้นมัน มันไม่ตายตัว ผมก็ทำทำไปแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็ไปคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งข้างนอกข้างนอกครับครกมันเล็กคลุกตำไปเลยไม่ไหว ไปคลุกอีกทีหนึ่ง ผมตำแยกเป็นสองอย่างครับตำส้มตำด้วยแล้วก็ ตำซั่วด้วยนะครับตำสองอย่างเลย ก็อร่อยดี ลองไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ